ในถ้ำลึกกลางหุบเขาอันแห้งแล้งของเท็กซัสตะวันตก มีบางสิ่งที่นอนสงบนิ่งอยู่ใต้พื้นดินมาเนิ่นนานกว่า 6,500 ปี และในวันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ทีมนักโบราณคดีจากศูนย์ศึกษาบิ๊กเบนร่วมกับมหาวิทยาลัยแคนซัส ได้ค้นพบชุดอุปกรณ์ล่าสัตว์โบราณที่สมบูรณ์ที่สุดชุดหนึ่งในอเมริกาเหนือ ภายในถ้ำซานเอสเตบัน มันประกอบไปด้วยหัวลูกดอกหิน 6 ชิ้น ด้ามไม้แข็งอีก 4 ชิ้น ที่คาดว่าเอาไว้ใช้ทาเคมีหรือยาพิษ ปลายลูกดอกที่หักอีก 4 อัน และบูมเมอแรงที่บินตรง นอกจากนี้ยังพบส่วนหนึ่งของแอตเลโทหรืออุปกรณ์ช่วยเหวี่ยงลูกดอก โดยนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธกล่าวว่า เราขาดแค่ส่วนด้ามจับของแอตเลโทแต่จากหลักฐานที่พบก็เพียงพอจะจินตนาการถึงรูปร่างเต็มๆของมันได้ สิ่งนี้ต่างจากของโบราณที่พบโดยทั่วไป เพราะส่วนใหญ่มักจะเจอในสภาพชิ้นเล็กๆ แต่ชุดนี้ยังอยู่เกือบจะครบเซต นอกจากอาวุธ พวกเขายังพบหนังละมั่งที่ผ่านการฟอกและยังมีขนอยู่ครบ ซึ่งมันบอกเล่าชีวิตของคนที่เคยอยู่ที่นี่จริงๆ โดยหนังละมั่งที่พบมีรูรอบขอบ ซึ่งแปลว่ามีการขึงกับเฟรมเพื่อทำให้นุ่ม ซึ่งเป็นเทคนิคที่ชนพื้นเมืองแถบนี้ใช้กันมานาน มันเหมือนกับว่ามีใครสักคนพับหนังนั้นไว้อย่างเรียบร้อย แล้ววางไว้บนหินก่อนจะจากไป แล้วไม่มีใครแตะมันอีกเลยเป็นเวลากว่า 6,000 ปี ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า นอกจากจะใช้งานได้จริง ชุดอาวุธนี้อาจมีความหมายทางจิตวิญญาณอีกด้วย ตำแหน่งการวางลูกดอกและชิ้นส่วนอาวุธ บ่งบอกว่ามีการจัดวางอย่างตั้งใจ ส่วนสาเหตุที่มันอยู่รอดมาได้นานขนาดนี้เพราะสภาพภูมิอากาศของเวสต์เท็กซัสที่แห้งสุดขีด และอยู่ในถ้ำปิดที่มืดมิด ปราศจากแสง ความชื้น และแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตมารบกวนตั้งแต่วันแรกที่พวกมันถูกวางทิ้งไว้ตรงนี้ และนี่คือเรื่องราวของชุดอาวุธที่หลับไหลมานานกว่า 6,500 ปี มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันคือประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต